ทุกคนครับเราจะไปดูโคมไฟ มังกร ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่กันนะครับทุกคน ไปดูกันสวยมากเลยดูนะครับ ว้าวสวยจังเลย โอ้ยน่ารักจังเลย ตุ๊กตาเด็กไทยครับทุกคน นี่ครับ ที่นี่สวนสาธารณะหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่ครับทุกคน รู้ โอ้ยน้องน่ารักมากเลย น้องเล่นลอยกระทงครับ สวยนะ ว้าวสวยจังเลยครับ โอ้สวยมากว้าวสวยจังเลยครับทุกคนดูจ้ะ นี่ก็จะเป็นส่วนตัวของ องค์มังกรนะครับทุกคน สวยมาก สวยครับทุกคน สวยมาก วู้ ก็จะไปมุมนู้นอีกนะครับ สวยสุดสะดุดตา แล้วก็จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นตัว ส่วนของ หาง ที่มังกรนะครับโอ้สวยนะ ชูโอ้สีสันสดใสครับฟรูป ไฟที่เจ้าหน้าที่ประดับประดาไว้ในที่สวนสาธารณะอำเภอหาดใหญ่นี่ก็สวยงามดีนะครับทุกคนนี่ครับฟรุป สะพานแขวนครับทุกคนสวยงามมาก โอ้สะพานแขวนสวยงามมากเลยครับทุกคน แสงสีจัดเต็มเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปเซลฟี่ถ่ายรูปบันทึกความทรงจำกันไว้หน่อยจ้า สะพานแขวนคอหงส์ที่ไปยัง องค์เจ้าพ่อคอหงส์ครับทุกคนนู่นนะไปเลยนะครับ ไปเราไปชม โอ้บรรยากาศตอนนี้จะบอกว่าฝนตกครับทุกคนปล่อยนี่ สวยสุดสะดุดตาครับทุกคน ตึง